เอ้ารับอะไรดีคะ
เออ เออ เออไวท์วิสกี้ขวดเท่าไหร่ครับ
อ๋อขวดละร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะครับ อ่านี่ครับหนึ่งร้อยบาทพอดีเลย
ค่ะ
อ้าวเฮ้ย
<laughs> นี่ค่ะไวท์วิสกี้
น้อยแผนสูงนักนะถือว่าวันนี้ไม่ใช่วันของกูแล้วกัน เออ เจ๊ เออว่าแต่เจ๊สนใจอยากดูดวงหน่อยไหม ถ้าผมดูไม่แม่นเนี่ยผมจ่ายให้เจ๊เลยหมื่นนึง
ฮะหมื่นนึงเลยเหรอแล้วถ้าแม่นน่ะ
ถ้าแม่นเจ๊จ่ายให้ผมแค่สองร้อยก็พอ
อ๋อสองร้อยเหรองั้นก็เอาดิอ่ะ
ใจเย็นๆก่อนสิครับใจเย็นก่อนเอามานี่มาก่อนสองร้อยบาท
อ๋อ นี่จ้ะ
โอ้รุนแรงจังผมชอบความรุนแรงจัง
อืม
โอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอผมแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะ <laughs> อ้าว
เฮ้ยอันนี้
อ๋อ <laughs> งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะ แม่เจ๊เนี่ยเป็นผู้หญิงส่วนพ่อเจ๊เนี่ยเป็นผู้ชายถูกไหม
โอ้ ถูกค่ะ
<laughs> คนบ้านเจ๊เนี่ยเวลาออกไปข้างนอกต้องใส่เสื้อผ้าทุกครั้งก่อนออกไปถูกไหม
ถูกเลยค่ะเนี่ย
<laughs> อุ้ยอุ้ยตุยแล้ว ผมสัมผัสอะไรบางอย่างได้ในมือข้างขวาของเจ๊ นิ้วมือข้างขวาของเจ๊เนี่ยมีทั้งหมดห้านิ้วถูกไหม
ถูกค่ะโอ้
<laughs> โอ้ มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเจ๊ เมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยพ่อกับแม่เจ๊เนี่ยแต่งงานวันเดียวกัน
ฮะ โถ่ เรื่องสำคัญขนาดนี้ทำไมพ่อแม่ไม่บอกฉันเลยเนี่ยน้อยคอยดูนะกลับบ้านไปฉันจะไปคุยกับเขาให้รู้เรื่อง
ใช่เรื่องสำคัญแบบนี้ ไม่บอกเจ๊ได้ยังไงต้องกลับไปคุยรู้เรื่องเลยนะ เห็นไหมผมบอกแล้วไงอ่ะผมเนี่ยทำนายแม่นมากดูแม่นมากแม่นจริงไหมล่ะอ่าถูกไหมทุกอย่างที่พูดมาถูกไหม อ่างั้นก็ขอบคุณมากสำหรับเงินสองร้อยบาทนะครับอย่างที่คุยกันไว้ตั้งแต่ต้นนะอืมขอบคุณมากนะครับไว้ผมไปก่อนนะ อย่างสีเหลือง
เยโล
ไหวพริบดี
โอ้ยพ่อแม่นี่มันยังไงกันวะเรื่องสำคัญขนาดนี้ยังไม่เห็นบอกลูกเลยนี่มันเรื่องใหญ่มากเลยนะเว้ยนี่ยังเห็นเราเป็นลูกอยู่ปะเนี่ยเฮ้ยพูดอะไรโมโห
ทั้งหมดเท่าไหร่คะเจ๊
อ๋อห้าสิบบาทค่ะ
ค่ะ ทำไงเดียเจ๊ฉันลืมพกตังค์มาด้วยอ่ะ
จะไม่รู้เหรอแต่บอกไว้ก่อนเลยนะว่าฉันไม่รับเซ็น
งั้น ฉันขอยืมเจ๊ร้อยหนึ่งสิเดี๋ยวฉันคืนให้
ยืมร้อยหนึ่งเหรอไม่ดีมั้งแล้วถ้าฉันให้เธอยืมอ่ะแล้วเธอจะคืนให้ฉันเมื่อไหร่
เออก็ก็เดี๋ยวคืนเลย
เดี๋ยวคืนนี่คือยืมปุ๊บคืนปั๊บเลยใช่ปะ
ใช่ยืมปุ๊บคืนปั๊บยืมปุ๊บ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 คืนปั๊บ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 เลยค่ะเจ๊
อ๋อเออโอเคก็ได้ อันนี้
โอเคค่ะเออนี่ค่ะค่าของพวกนี้
อ่ะโอเคหนึ่งร้อยอ่าทอนห้าสิบบาท
เออเจ๊ฉันขอเปลี่ยนเป็นแบงค์ห้าสิบนี่จ่ายของพวกนี้แทนแล้วกันร้อยหนึ่งเมื่อกี้ฉันขอคืนด้วย
ทำไมอ่ะแบงค์มันเก่าไปเหรอแต่ฉันก็ว่าไม่ไม่นะ
อ๋อเปล่าคือว่าฉันไม่ค่อยชอบสีมันอ่ะสีมันไม่สวยดูแล้วรู้สึกใจไม่ดียังไงก็ไม่รู้
มันขนาดนั้นเลยเหรอเออเออก็ได้ก็ได้ อืม
เออเจ๊ร้อยหนึ่งของเจ๊ฉันคืนให้
หนึ่งร้อย ห้าสิบเอ๊ะงั้นแสดงว่าคุณก็ยังไม่ได้จ่ายค่าของอะสิ
ไม่ได้จ่ายยังไงก่อนก็เมื่อกี้ฉันใช้แบงค์ห้าสิบนี่จ่ายค่าของพวกนี้ไปแล้วส่วนร้อยหนึ่งนี่ฉันก็คืนให้เจ๊แล้วมันก็เจ้ากันแล้วนี่แล้วไม่ได้มีอะไรติดค้างกันแล้วนะเจ๊ยังมีอะไรอีกเปล่า
ห้าสิบนี้จ่ายค่าของ หนึ่งร้อยนี่คืนให้ฉัน เออมันจะถูกอยู่นะ
อืมเห็นไหมล่ะโอเคงั้นฉันไปแล้วนะเจ๊
เดี๋ยวกัน
มีอะไรเหรอเจ๊
ตอนที่พ่อแม่คุณแต่งงานกันเนี่ยได้บอกคุณหรือเปล่าพ่อแม่ของฉันนะนะแต่งงานกันไม่บอกฉันเลยอะสินี่ฉันเป็นลูกนะเขายังไม่บอกฉันเลยอะเฮ้ย
เออนั่นสิเนาะเรื่องใหญ่ขนาดนี้ไม่บอกลูกได้ยังไง พ่อแม่อะไรแย่จังเลยงั้นเจ๊กลับบ้านไปคุยกับพ่อแม่ดีๆนะฉันไปก่อนละ
โอ้ยคิดแล้วก็โมโหไอ้ถามตอนนี้แหละ